เดี๋ยวโยมหมอ อ๋อรู้แจ้งแล้วเหรอโทรมาเนี่ย
คือจะบอกหลวงตาเจ้าค่ะว่าอ๋อรู้แล้วไอ้ที่ ที่ว่า เออที่ว่าที่ที่ที่ว่า เออ มันเป็นสังขารในจิต วิสังขาร ใช่ไหมคะ
ความยึดถือเป็นยึดถือเป็นเราเป็นเป็นจิตของเรานี่มันเป็นสังขารในวิสังขารอ่าถูกต้องถูกต้องโยมหมอเห็นแล้วเหรอเนี่ยเห็นด้วยใจแล้วเหรอ
ค่ะ คือคือคืออย่างนี้คือรู้วิคือรู้วิธีปฏิบัติแล้วเจ้าค่ะว่าเราก็แค่ อยู่แค่เราก็แค่ว่า แค่รู้เฉยๆเท่านั้นเองแล้วก็ จบ คือถ้าถ้าถ้าเผื่อไปรู้มาก มันก็จะเป็นสังขารใช่ไหมเจ้าคะ มันจะเป็นสังขารอยู่ในวิสังขารเพราะปกติใจเรามันเป็นวิสังขารอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใจเราเป็นวิสังขารอยู่แล้วถ้าเราเรา เราไม่รู้เราเราเราไม่รู้เราไม่แค่รู้อะ เราไม่แค่รู้ เฉยๆ มันก็จะเป็นปรุงแต่ง แต่ถ้าเผื่อเราแค่รู้เฉยๆคือรู้ รู้อยู่ใน อยู่ในอยู่ในอยู่ในใจที่เปล่าๆมันก็ ไม่มีอะไร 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 มันก็แค่รู้อ่ะคือให้ให้เรามีชีวิตอยู่ด้วยกันแค่รู้ แล้วมันจะดีของมันไปเองใช่ไหมเจ้าคะ
โยมหมอเนี่ยมีตัวตนมีตัวเราเนี่ย ไปพยายามให้มันแค่รู้
อ๋อมีพยายามให้มีแค่ตัวตนแค่รู้
ใช่ใช่ถูกต้องแต
เราพยายาม อ๋อ่ต้องต้องเริ่ม
ไอ้ไอ้ไอ้ธรรมชาติรู้เนี่ยมันมันธรรมชาติรู้เนี่ยมันจะรู้ว่าเนี่ย
ต้องเริ่มตรงนี้
มันมีเราเป็นผู้มีเรารู้ธรรมชาติรู้เนี่ยมันจะมารู้มันจะมารู้ทันมารู้ทันว่าเรารู้เราเป็นเรารู้เรารู้ธรรมชาติรู้มันจะรู้เราแต่ตอนเนี้ยหมอไปจบแค่
อ๋อ อ๋อเราเราเรารู้เรา
เราจะต้องรู้เปล่าๆไว้
อ๋อคือเราก็ธรรมดาของเราเราใช้ชีวิตเราธรรมดาธรรมดาธรรมดา เราใช้ชีวิตของเราธรรมดาไม่ไม่มีความคิดอะไรเลยไม่มีการกระทำอะไร
แต่ ไม่ใช่ไม่ ไม่ไม่ใช่หมอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยมหมอเดี๋ยว
ไม่มี
คือที่โยมหมอพูดตอนตอนเมื่อกี้เนี่ยก็ถูกมันก็คือเป็นขั้นตอนเป็นขั้นตอนของการปฏิบัติถูกต้องแล้วล่ะคือ
ค่ะค่ะ
มันเป็นจะมีตัวเราเนี่ยเป็นให้เป็นรู้บริสุทธิ์รู้เปล่าๆไว้เราเนี่ยเป็นธาตุรู้เปล่าๆ ให้มันรู้เฉยๆรู้เปล่าๆเราเนี่ย
เออ เออ
ให้มันรู้เปล่าๆไว้พยายามให้เป็นรู้เปล่าๆรู้ซื่อๆรู้เฉยๆไว้
ค่ะค่ะหลวงตาขัดขัดขัดจังหวะขัดจังหวะหลวงตานิดหนึ่งนะคะอ๋อเป็นเพราะโยมเนี่ย ไปตั้งไว้ว่า เรา เรา เราเราเรามีธาตุรู้เราจะรู้เปล่าๆเพราะเพราะโยมไปตั้งเอาไว้
เนี่ยถูกต้องเลยถูกต้องไอ้เราเราเราเนี่ยนะตอนนี้ โยมหมอพิจารณาดีๆดีว่าโยมหมอรู้ได้ไงว่า เราไปตั้งไว้ว่าให้เราเป็นรู้เปล่าๆเราเป็นธาตุรู้โยมหมอรู้ได้ไงไอ้นั่นน่ะไอ้ธาตุรู้นั่นน่ะมันเป็นธรรมชาติรู้ที่บริสุทธิ์ที่มันพ้นจากเรารู้ไป
หลวงตาพูดตรงนี้ช้าๆค่ะหลวงตาพูดตรงนี้ช้าๆที่ว่าโยมโยมโยมอะไรตั้งตั้งตั้งรู้
เออโยมหมอเนี่ย ก็ ปฏิบัติอย่างนั้นเนี่ยอย่างที่โยมหมอบอกว่า เออมีเราให้เป็นรู้เปล่าๆไว้เราให้เป็นธาตุรู้ที่ไม่ปรุงแต่งไว้เราเป็นรู้ที่ไม่ปรุงแต่งไว้ให้เราอยู่กับรู้ที่ไม่ปรุงแต่งให้เราเป็นรู้ที่ไม่ปรุงแต่งไว้เดี๋ยวมันจะเป็นไปของมันเองที่โยมหมอพูดทั้งหมดเนี่ยโยมหมอรู้ได้ไงว่าภายในจิตใจของโยมหมอเนี่ยกำลังทำอย่างนี้อยู่
แค่แค่แค่ไปสั่งมัน
อ๋อก็มีผู้ไปสั่งมันนะสิแล้วก็โยมหมอไปสั่งมันให้มันทำอย่างนั้นแล้วมันก็เลยที่จริงอ่ะมันมีเหลือนั่นคือที่
ก็ก็เพราะมันมีก็ก็เลย มีตัวเรา
เออที่มีตัวเราไง มันมีตัวเราไปสั่งมันให้มันให้มันเป็นอย่างนี้
ค่ะ มันมี มันมีตัวเราไปสั่งมัน
ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่ก็ไม่ถูกอีกละ
ก็ต้องเห็นมันรู้เท่าทันมัน
ต้องต้องยังไงมันนะคะ
รู้เท่าทันมัน
อ๋อต้องไปรู้เท่าทันมัน
รู้เท่าทันว่ามีตัวเราไปสั่งมัน
ต้องไปรู้ ต้องต้องไปรู้เท่าทันมันว่ามีตัวเราไปสั่งมัน
เพราะว่ามีตัวเราไปอยากให้มันเป็นรู้ที่บริสุทธิ์
อ่า ต้องไปรู้ ทันมัน ว่ามีตัวเรา
ไปสั่งมัน
ไปสั่งมันมีตัวเราไปสั่งมัน
แล้วก็ เพราะมีตัวเราอยากให้มันเป็นรู้ที่บริสุทธิ์
มีตัวเรา ไปสั่งมัน
เพราะมีตัวเราที่ไป อยากให้มันเป็นรู้ที่บริสุทธิ์
ให้ตัวเราบริสุทธิ์
ตัวเราบริสุทธิ์
อ่าค่ะค่ะค่ะ
อันนี้มันเป็นอวิชชาที่ปนอยู่ในจิตเดิมแท้
อ๋อต้อง ค่ะ เอาเอาหลวงตาเอาแค่นี้เอาแค่นี้ เอาแค่นี้ฝึกแค่นี้ก่อน คือคือให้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 ใจมัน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 เป็นจริงของมันว่า ให้เราไปรู้ทันมันให้เราไปรู้ทันมัน
สาธุสาธุ
นะเจ้าค่ะ
จ้าจ้า
นะเจ้าค่ะ
จ้า
เอาเอา ทีนี้ไอ้ที่ว่า เออ ที่ ที่ที่ที่ว่า มีปรุงแต่งอยู่ในใจที่ไม่ปรุงแต่งอันนี้เข้าใจนะเจ้าค่ะมีปรุงแต่งอยู่ในใจที่ไม่ปรุงแต่งอันนี้เข้าใจ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ก็เป็นว่ามีมีมีสังขารอยู่ในวิสังขาร เราก็พอมันมีอะไรเราก็ก็แค่ ก็แค่เออรับรู้รับทราบ รับรู้รับทราบแค่รับรู้รับทราบ
เออพอพอหมอเนี่ยหมอตั้งใจฟังให้ดีนะหมอ โยมหมอ
ค่ะ
เออพอหมอรู้ว่ามันมีสังขารอยู่ในปนอยู่ในวิสังขาร
ค่ะ
ดังนั้นถ้าแค่รับรู้รับทราบมีสังขารมีอะไรสังขารอะไรเกิดมาแค่รับรู้รับทราบมีสังขารอะไรเกิดขึ้นมาทุกปัจจุบันแค่รับรู้รับทราบมันก็จะกลายเป็นวิสังขารใจก็จะกลายเป็นวิสังขารถูกไหมหมอ
ค่ะ ค่ะ แค่ก็แค่รับรู้ตรงนี้ก็เป็นใจวิสังขารละ
เออเป็นใจวิสังขารแล้วตอนนี้เรียกว่าพบใจพบธรรมแล้วแต่ถึงใจถึงพระนิพพานหมอยังไม่ถึงใจ
ค่ะ
เรียกว่าพบใจพบธรรมและเป็นพบใจที่เป็นวิสังขารเรียกว่าพบธรรมและหมอพบธรรมแล้ว
ค่ะ
แต่ยังไม่
ค่ะ
ยังไม่เป็นนิพพาน
ค่ะ
พบใจพบธรรมถึงใจถึงพระนิพพาน
ใจพบธรรมและอะไรนิพพานนะคะ
พบใจพบธรรม ถึงใจถึงพระนิพพาน
อ๋อใจถึงพระนิพพาน
ถึงใจถึงใจถึงพระนิพพาน
ค่ะ ก็ก็แค่นี้เอง
คือโยมหมอเนี่ย รู้แล้วว่ามันมีสังขารปนอยู่ในวิสังขาร
ค่ะ
แล้วโยมหมอก็เลย กลายเป็นรู้ที่ไม่สังขารหรือเรียกว่าใจไม่สังขารเพราะว่าโยมหมอเนี่ยได้แต่สักแต่ว่ารู้สังขารในปัจจุบันขณะเลยพบใจที่ไม่สังขารแล้ว
ค่ะ
เรียกว่าพบธรรม
ค่ะ
แต่โยมหมอเนี่ย ไม่รู้ตัวว่ายึดถือใจที่ไม่สังขาร
ไม่รู้ตัว
ว่ายึดถือกำลังยึดถือใจที่ไม่สังขารอยู่
ไม่รู้ตัว ว่า กำลัง ยึด ใจ
ที่ไม่สังขาร
ที่ไม่สังขาร อ๋อ อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ่าแต่ใช่ใช่แล้วหลวงตาว่าต่อค่ะ
ก็แค่นี้ที่เพราะว่าโยมหมอยังไม่รู้โยมหมอ
อ๋อ
ถึงถึงขั้นที่ว่า
ทีนี้
ถึงใจที่ไม่โยมหมอเนี่ยพบใจที่ไม่สังขารแล้วแต่ตอนเนี้ยขณะเนี้ยโยมหมอไม่รู้ตัวว่าโยมหมอเนี่ย มีตัวเราเนี่ยไปยึดใจที่ไม่สังขารมาเป็นตัวเรามาเป็นของของเรา
ค่ะ
พยายามจะให้อ่ะ เป็นเราเนี่ยเป็นใจที่ไม่สังขารอย่างตลอดไปอย่างเป็นอมตะ
แล้วจะทำยังไงเจ้าค่ะตรงนี้
ทำไม่ได้
วิธีแก้
ทำไม่ได้ถ้าถ้าทำปุ๊บเป็นสังขารทันที
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้แล้วแล้วแล้วเราก็ปฏิบัติยังไงเจ้าค่ะ
เออโยมหมอเนี่ย
ก็แค่รู้ไป
หลวงตาถามหน่อยโยมหมอโยมหมอรู้จักตัวเองไหม ว่าโยมหมอเป็นใครรู้จักไหม
ก็ไม่มีตัวไม่มีตัวตนอ่ะ
เออแน่แน่แน่ถ้ารู้จักตัวเองว่าตัวเองไม่มีตัวตนแน่แน่อันนั้นแน่ ความความมีตัวตนไปหลงยึดถือใจที่ไม่สังขารก็จะดับสิ้นไปเลย
หา หลวงตาพูดใหม่หลวงตาพูดใหม่
โยมหมอพูดเองเมื่อกี้เนี่ยหลวงตาถามโยมหมอว่า โยมหมอรู้จักตัวเองไหม
ว่าเราไม่มีตัว
โยมหมอรู้จักตัวเองไหม โยมหมอตอบหลวงตาว่าก็เราไม่มีตัวตน
ค่ะ ก็รู้รู้ว่า
เราไม่มีตัวตน
มันไม่มีมันไม่มีตัวตน
อ้าวแล้วทำไมไม่มีตัวตนแล้ว
แล้วจะเอาอะไร
โยมหมอบอกว่า
แล้วจะ
โยมหมอบอกว่าเราไม่มีตัวตน แล้วทำไมจึงมีโยมีตัวตนของของเราเนี่ย ไปยึดถือใจที่ไม่สังขารล่ะ
อ๋อทำไมเอาอะไรไปยึด
ใช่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 
เอาอะไรไปยึด
เอาอะไรไปยึดใจที่ไม่สังขารล่ะ
ค่ะทำไมเอาเอาอะไรไปยึด เออตอนนี้แก้ยังไงเจ้าคะ
อ้าวโยมหมอต้องแก้ด้วยใจตัวเองแล้วก็โยมหมอบอกว่า ก็โยมหมอไม่มีตัวตน
อ๋อก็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 ย้ำมันอ่ะก็ไม่มีตัวตนอ่ะเราจะเอาอะไรไปยึดเรา
อ้าวก็ใช่ตรงนี้แหละตรงนี้เลยตรงนี้เลยอวิชชาก็ดับตรงนี้เลยหายโง่อวิชชาคือหายโง่กันนั่นเอง
ค่ะ อ๋อ ก็ไม่มี ไม่มีตัว ตน แล้วจะเอาอะไรไปยึด
เออ
เอาอะไรไปยึด
เออ
ตรงนี้เองใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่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  มันก็หายโง่ตรงนี้แน่ สิ้นอวิชชาคือหายโง่อย่างเดียวนะ ไม่มีใครได้ใครเป็นอะไรหรอก
ที่จะหายโง่
หายโง่ก็ก็หมอบอกเองว่าหมอไม่มีตัวตนแล้วทำไมจึงมีตัวตนไปยึดเราหมอต้องตอบตรงนี้ให้ได้
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆมันก็รู้ของตัวเองมันเองอยู่นะเจ้าค่ะว่า ก็ก็มันก็รู้อยู่อ่ะรู้อยู่ตลอดเลยว่ามันไม่มีตัวตน แล้วจะเอาอะไรไปยึด
เออเออเออแล้วหมอ
แล้วทำไมมันถึงไม่ก้าวหน้ามันติดตรงไหน
เออก็มีคนก้าวหน้าไงก็หมอบอกแล้วไม่มีตัวตนแล้วยังจะมีคนก้าวหน้าอีก
<laughs> ไม่มีตัวตนที่จะไปยึดก็จบตรงนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่แล้วจะมีใครก้าวหน้าแล้วแล้วจะมีใครไม่ก้าวหน้าแล้ว
อ๋อ แล้วจะมีใคร ก้าวหน้า เนี่ย หลวงตา มันมันโอ้โหธรรมะนี่โอ้โหซับซ้อนเหมือนกันเนาะไม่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  เอาหลวงตาย้ำตรงนี้อีก บ่อยๆย้ำบ่อยๆโยมจะได้จำจะได้ไม่ต้อง คือเพราะเพราะเพราะรู้ตัวเรามันไม่มีตัวตนแล้วจะเอาเราไปยึด
อ่า อ่าอ่า
จบ เราไม่ต้อง คือคือคือตรงนี้มันหายโง่ละมันหายโง่ละ
อ่า
ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่ใช่
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แต่ไปต่อมันว่าแล้วจะมีใครก้าวหน้าไม่ก้าวหน้าอีกไปเราไปต่อมัน
ใช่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 
ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่
เราไปต่อมัน
ใช่
เออเราไปต่อมันมันก็เกิดอีกก็สิ
ใช่ใช่ใช่เลยใช่เลย <laughs> ก็ก็ไม่เกิดแล้วกลายเป็นเกิดอีกอ่ะ
มันไม่ มันไม่จบอ่ะใช่ไหมเจ้าคะ คือจริงๆแล้วจะเอาอะไรไปยึดจบตรงนี้ จบ
ใช่เลย
ก็ไม่มีอะไรจะไปยึดน่ะแล้วจะเอาอะไรไปยึดน่ะ
เออ
โอ้สาธุ โอ้โหหลวงตา นี่ ต้องบอกว่าถ้าไม่มีหลวงตาก็ก็ตาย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 ต่อไปอีกอ่ะ
แล้วก็ตายเกิดอีก <laughs> มีตัวไปเกิดอีกจะเป็นตัวมีตัวไปก้าวหน้าอีก
เออเออเออก็ไม่เกิดอีก
<laughs> ใช่ใช่
โอ้ย หลวงตาเจ้าขา เนี่ยหลวงมัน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  ถึงบอกว่าอยากให้ <laughs> อยากไปคุยกับหลวงตาคือ คือ คือแต่แต่สังขารมันไม่ให้อ่ะร่างกายมันไม่ให้
นี่ก็คุยนี่แหละคุยแล้วนี่ไงคุยโทรศัพท์แล้วนี่
ร่างกายไม่ให้ เพราะคุยทางโทรศัพท์นะเจ้าค่ะ
<laughs> เออเออก็คุยแล้วนี่ไง
เออบ้าบ้าบอกก็คุยไป
เออ
ขอบพระคุณหลวงตาเจ้าค่ะ
<laughs> จ้าสาธุ
หลวงตาไม่เบื่อนะเจ้าค่ะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เบื่อแม้มีลูกศิษย์เป็นธรรมงี้เบื่อได้ไง
ค่ะค่ะ อ๋อ แล้วจะเอาอะไรไปยึด อืม ก็ไม่มีอะไรจะไปยึดแล้วจะเอาอะไรไปยึด อืมก็แค่นี้อ่ะ
<laughs> สาธุ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะ
จ้าจ้าจ้า